สวัสดีครับ มาพบกับพวกเรานะครับช่องพลายแบงค์ สวัสดีครับครับโอนสวัสดีครับควานอ้วนนะครับควานอ้วนเอาหญ้าลง
สวัสดีครับผม
อัดเต็มที่เลยนะครับเอาเต็มที่เลยลูกพี่
เหนื่อยครับเหนื่อย
เหนื่อยนะครับเหนื่อยนะครับเอาธรรมดาครับ
แบงก์ก็ตกมันแล้วนะครับตกมันอีกแล้วนะครับไม่ต้องทำอะไรหรอกครับ
เอาต่อ
ตกแต่มันอย่างเดียวนี่แหละครับ
ดูควานอ้วนทำงานครับ ช้างไม่อิ่มนะอยู่ไม่ได้นะครับ อยู่ไม่เป็นสุขครับ โอ้โห เดี๋ยวเราไปดูน้องเล็กกันนะครับ โอ้ยน้องเล็กอ้าปากแล้วเลยหิวแล้วหิวแล้วครับวะ ทนสมบูรณ์นะ ว่าไงเล็ก สวัสดีค่ะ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 สวัสดี เอฟ ซี ค่ะน้องเล็กจ้า เรามาดูพระเอกครับ ดูพระเอกผม ไหลเข้าปากเลยนะครับ <laughs> โอ้ย มันนี่ขึ้นนักแทนน้ำบัดนี้เนาะ ดูครับยืนโยกเยกโยกเยกนะครับ โอ้ แบงค์สวัสดีครับยัง สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีแบบไม่เต็มใจนะครับ พระเอกผม ดูนะครับฝั่งนี้ น่าจะเข้าปากนะครับ <laughs> อาบสองแก้มเลยวันนี้ จัดเต็มไปเลยลูกพ่อไม่ต้องทำอะไรหรอกครับปีนี้ งานการไม่ต้องแล้วนะครับ เอาแต่ตกมันนี่แหละไม่ต้องไปไหนมาไหนก็พอหรอกเรา สบายใจเลยลูกเอ้ย จ้ากองนี้น่าจะกินได้แค่สามวันเลยพี่น้องเอ้ยสองโตครับนี่
ลำบากครับ
กินหลายแล้วตกมันเลยเห็นบ่นั่น
อัดไปเลยครับ
ลดลดอาหารแหน่
อดไม่ได้นะครับ แบงค์ผมอดอาหารไม่ได้นะครับ ไม่ให้อดนะครับ
ตกมันจะได้ดุแทะกว่าบ้านกว่าเมืองเขาแทะ
ถ้าการ อดอาหารแล้วมันจะไม่ออกอีกนะครับมัน มันจะเสียเวลาไปอีกครับ ต้องกินอย่างเดียวครับ
ไปผสมตัวอื่นไม่เป็นไรนะคะ เพราะมันผสมกับน้องเล็กนี่เป็นทุกทีเลย ไม่รู้ว่าทำไม นี่น้องเล็ก พาน้องเล็กมาอยู่ด้วย จะตกมันทุกทีเลย แต่อยู่กับตัวอื่นไม่เป็นไรค่ะตัวเมียตัวอื่นนี่ไม่เป็นไรนะแบงค์
เอามาพี่เรื่องได้ไป เอาขี่เมื่อไปเขาเร็ว เฮ้ยสะสะขี่ไปออกไปเขา
ถอยไป
กับตัวอื่นบ่เป็นอย่างไรอีเล็กมาเท่าไหร่นี่เป็นขนาดเลย
เขารักกันมากครับ เขาเลยสื่อออกทาง ขมับ
หาเขาแห้งดิ
นอนลง นอน
ว่าจะพาแบงค์ไปกินน้ำแล้วนะคะ
เดี๋ยวหยิบออกก่อน
ฮะ
ออก
บีบอกแค่ยัง
ออกปวดหัวเลย
มันไหลออกเองว่าตัวเนาะ
ปวดปวดปวดเลยยิ่งออก
หืม
ออกเลย
ไหน เอ๊ะ
เอา
ไหลคักแท้
นี่
บ่ค่อยบวมคือแต่แต่ก่อนเนาะ
เอา ฟังนี่ออกไหลนี่ ปวดเลยเบิ่งหน่อยเลย เอา
ระวังเด้อ
นี่แตกออกลุกขึ้น
ระวังต้องระวังนะคะช่วงนี้อันตราย
เข้าปากปอกเลย
อืม
ช่วงนี้บ่เป็นหยังแน่แล้วช่วงนี้ น่าจะปีหน้าอีกสองปีน่ะ เอาเรื่อง แต่อย่าให้ทำเสียประวัติ เสียประวัติกับคักเติบอยู่พี่น้องเอ้ย อยากอายมูเหรอได้นี่ แบงค์ไอ้กลัวเสียเปรียบแป๊บซี่แล้วมั้งนี่ ตกมันแข่งกันครับพี่น้อง
คือตกเร็วแท้
ชาวบ้านชาวเมืองเขาตกครั้งเดียวปีละครั้งอันนี้ปีละสี่ครั้งนะครับ
บ่อายุอายุก็ยังอันนี้อยู่เด้คือตกเร็วแท้ตัวอื่นสิบห้าสิบหกยังพอได้ตกอยู่
ตัวไหนที่ผสมพันธุ์เป็นตกทุกตัวไม่มีอยู่
ผสมไอเล็กเท่าไรนี่แหละตกทุกเทื่อเลย
คนเขารักกัน
เขาเลยสื่อออกทางขมับ
รักรักกัน
เขาเลยสื่อออกทางขมับ
อันน้องเล็กนะคะ
ตัวนี้เอามาไว้เลยมาไว้ฟังเลย
ไป ยานะ
ติดกันมากนะคะกับพายแบงค์นี่ห่างกันไม่ได้ร้องหากันเลยร้องลั่นเลย
ยังเป็นไรเขาเห็นยังเป็นไรเขาเห็นยัง มาถือใจเขา เกลียดแห้ง
น้องเล็กอายุจักปีแล้วนี่
สิบหกสิบหกปี
สิบหกแล้ว
สิบหก
เป็นพี่พายแบงตัวนี้
แต่ตัวน้อยครับตัวไม่ค่อยสม
เป็นพี่พายแบงค์นะคะน้องเล็กแต่ตัวเล็ก
พันเขาเล็กพันเล็กครับ ก็เลยเรียกเขาชื่อน้องเล็กเลย ก็เลยเล็กไปเลยแบบนี้ต้องเรียกน้องสูงจะได้สูง
น้องใหญ่ ต้องเรียกน้องใหญ่
เรียกน้องใหญ่
ต่อไปใครมีช้างอย่าให้ชื่อเล็กชื่อน้อยนะครับ บอกว่าชื่อใหญ่ๆไปเลย
ชื่อใหญ่ เอามันนี่เดี๋ยวมันจะขุดดินขุดดินเขามัดผมไว้อย่าให้มันเด่น
ไม่แฉะนะคะช่วงนี้ฝนไม่ตกหลายวันแล้ว
ปวดตะปุ่นนะปวดเกียว
ฝนไม่ตกก็เลยไม่แฉะ
ปวดลงเลย
ถ้าฝนตกมาก็แฉะอีก แบงค์เรากินอย่างเดียว อัดแน่น
เดี๋ยวไว้นี่เป็น safety นะครับพี่น้อง safety ไว้ชื่อเราครับกันไว้ชื่อไม่ยังหรอกครับ ต้องมาแน่มันกินเลยว่ะ ก็ต้องมาสวัสดหัวเจ็บที่หัวนั่น กินในหลายมันออกหมด ใกล้จะออกพรรษาแล้วเขาก็รับงานเที่ยวอยู่พี่ตกงานเลย
งานการไม่ต้องทำหรอกครับกินแล้วก็ย้อยทีนี้
พรุ่งนี้ว่าจะไปแห่งานกีฬา ให้เขาก็คงไม่ได้ไปอีกนะคะ
กินแล้วก็ย้อย
ตีงานเหรอ
รับปากเขาว่าจะไปแห่งานกีฬาช่วย ก็คงไม่ได้ไปอีกเหมือนเดิม
ตีงานเหรอบ่ได้ไป
พลาดมา
ย้อยครับ
หลายงานแล้ว
มันย้อยไม่ไปไม่ได้
ก็ไม่กล้าเสี่ยงเอาออกไปนะคะ
ว่าจะขี่ไปแบบ อย่างนี้นะครับแบบเท่ๆหน่อย แต่ก็ไม่กล้ากลัวเขากลัว
ประมาทไม่ได้ ไม่ต้องเอาไปดีกว่า
คุณเอาผมเลยคุณเอาเลย คุณเอาไปผม ตอนนั้นแหละ ปวดเอาสายปวดไป
ถ้าเป็นคนแล้วก็กลัวไปหมดนี่
แบ่งอายุเท่าไหร่หรอสิบสี่
สี่แล้ว สิบสี่กว่าแล้ว
สิบสาม สิบสี่ย่าง
สิบสี่กว่าแล้ว
ตกมันเร็วแท้
สมบูรณ์ มันเป็นสางหน่อยอยู่เด้มันเป็นสางกำลังวัยรุ่นอยู่ ตกบ่หู
สมบูรณ์บ่
คือสางใหญ่เขาดอก คืออยากจะออกก็ออกคืออยากบ่ออกมันก็บ่ออกอ่ะ
อ๋อ
มันยังบ่ทันตกนะมันแท้ ตกแท้บ่แท้ก็ประมาทบ่ได้ น้องตัวใหญ่
ตัวหน่อย
เฮาตัวน้อย
ประมาทไม่ได้นะคะ พ่อบอกว่าห้ามประมาท
เบนไปเบนเบน เบนไปเฮ้ย เบนไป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 เฮ้ย เฮ้ย เออนอนอยู่พุ่นแหละก่อนเอา นั่นก็ดีแน่ก่อน เอา
ควานอ้วนก็กล้าๆก็กลัวเหมือนกันนะคะควานอ้วน <laughs>
มาขึ้นมา บิน
นั่นน้องเล็กน้องเล็ก
บินมา
น้องเล็ก
ถอย
น้องเล็กก็มาอยู่กับพายแบงค์หลายวันแล้วนี่
สองอาทิตย์แล้วครับ
สองอาทิตย์แล้วบ่
สองอาทิตย์แล้ว
แล้วได้ผสมไหมนี่
ผสม
ผสม
ผสมทุกวัน
ผสมทุกวันบ่
ยี่สิบดอกยี่สิบเหรอ อยู่บน อาปาก
มักพายแบงค์ก็ให้ได้ลูกกับพายแบงค์เด้อเล็กเด้อ มาเขาแห้งหายกันบ่ได้เลย ห้อง
โอเคนะครับสำหรับทีนี้นะครับถ้าถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้ พลายแบงค์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ทำคลิปต่อไปครับสวัสดีครับบ๊ายบาย ครับแบงค์เร็วครับก่อนลูกครับไปสวย ครับยังรู้เรื่องกันอยู่นะ
ครับ